ก็ สวัสดีครับพี่ FC ทุกคนนะครับแล้วก็คนที่ติดตามนะครับช่องสอแจะดีเซลทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับวิธีการเช็คนะครับ เพลาลูกเบี้ยวนะครับหน้าเครื่องนะครับ หรือเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ วิธีการเช็คนะครับของผมนะครับก็คืออันดับแรกนะครับให้ บิดกุญแจนะครับไปที่ตำแหน่ง on นะครับ เมื่อบิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาทำการวัดกันนะครับ ถ้าเป็นนะครับรุ่นนะครับ ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง CJK1 นะครับ เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับหรือเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการนะครับ เช็คดูนะครับ จากนั้นนะครับให้ตั้ง ดิเตอร์มีดิจิตอลนะครับ ไปที่ตำแหน่ง โวลต์ DC นะครับ ก็คือผมตั้งไปที่ 20 โวลต์ VDC นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการถอดนะครับเซ็นเซอร์นะครับ ปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับออกมาครับ เมื่อเรานะครับถอดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการวัดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ มาทำความเข้าใจ มิเตอร์นะครับก็คือนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับของผมจะเป็นบวกนะครับ สีดำนะครับตัวนี้จะเป็นลบนะครับ ลักษณะนะครับเซ็นเซอร์นะครับจะอยู่ผมถอดออกมานะครับผมจะวางในลักษณะนี้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวกดเปิดนะครับตัวกดเปิดดันออกนะครับเนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ตัวใหญ่ๆนะครับตรงนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันดับแรกนะครับวิธีการเช็คนะครับก็ แดงนะครับ ช่องแรกนะครับเนี่ย แดงนะครับ จับไว้นะครับจากนั้นก็ ดำนะครับให้ไปแตะที่ฝาครอบวาล์วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แตะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องขึ้นประมาณ5โวลต์นะครับแล้วแต่มิเตอร์ใครนะครับที่วัดเสถียรนะครับ อันนี้มิเตอร์ราคาประมาณ ไม่กี่บาทนะครับมันก็เลยอาจจะวัดไม่ค่อยเสถียรนะครับ ก็จะได้ประมาณ จะต้องขึ้น5โวลต์นะครับ ตัวนี้จะต้องขึ้น5โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับก็ ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นกาวนะครับหรือ GND นะครับเนี่ย ตัวกลางครับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวกลางตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกาวนะครับ วัดไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาทำการวัดตัวขวานะครับ ตัวช่องที่3นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ แคปไว้แล้วก็ ดำนะครับดำ แตะที่ฝาครอบเปล่านะครับ จะต้องขึ้น5โวลต์นะครับ ช่องที่3นะครับช่องที่3นะครับ ช่องที่3นะครับเนี่ย ช่องที่3นะครับ ก็แตะนะครับ จะต้องขึ้นนะครับ5โวลต์นะครับ จะต้องขึ้น5โวลต์เหมือนกันนะครับ ถ้าเราวัด ได้แบบนี้แล้วนะครับแสดงว่า กล่อง ECU นะครับ กล่อง ECU นะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้ครับก็คือกล่อง ECU หรือ ECM นะครับแสดงว่ากล่องตัวนี้นะครับจ่ายมาให้ จ่ายมาสัญญาณนะครับจ่ายค่าสัญญาณนะครับจ่ายไฟมาให้ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าเครื่องหรือเซ็นเซอร์เพลา ข้อเหวี่ยงนะครับ ปกตินะครับจ่ายมาได้ปกตินะครับแสดงว่าตัดปัญหาไปนะครับเรื่องกล่อง ECU นะครับก็คือกล่องจ่ายมาปกตินะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ทำการถอดนะครับต้องถอดตัวนี้นะครับ ต้องถอด เซ็นเซอร์นะครับ เพลาข้อเหวี่ยงมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ทำการนะครับ เช็คนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับเนี่ย เป็นตัวเซ็นเซอร์ของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คือนะครับให้ตั้งมิเตอร์นะครับไปที่เนี่ย ถ้ามิเตอร์ใครนะครับมีต้านตาแบบนี้นะครับเนี่ยให้ตั้งไปที่ไอตัวนี้นะครับตัวที่เป็นสัญญาณนะครับ ตั้งไปที่ตัวที่เป็นสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับ ดูลูกศรนะครับตัวนี้มันชี้มาที่ตรงนี้นะครับ ชัดๆไหมครับ ชัดไหมครับ เนี่ยนะครับดูลูกศรนะครับ ให้ชี้ไปตำแหน่งที่ตัววัดตัวนี้นะครับ ดำนะครับ ดำนะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ในเซ็นเซอร์ครับจะอยู่ตรงกลางนะครับก็คือกาวนะครับ ส่วนแดงนะครับจะอยู่ ซ้ายขวานะครับ อันดับแรกนะครับก็แดงนะครับวัดฝั่งซ้ายดูก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถอดออกมานะครับแต่ถ้าถอดออกมาเช็คก็จะดีนะครับแต่ผม ไม่ได้ถอดออกมานะครับก็เลยจะเช็คให้ดูนะครับแดงก็คือนะครับ จะเป็นฝั่งซ้ายสุดนะครับแล้วก็ดำนะครับจะต้องเช็คตัว จะต้องแกะที่ตัวกลางนะครับ จะต้องไม่ขึ้นนะครับจะต้องไม่ขึ้นนะครับฝั่งหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับเป็นนะครับแดงมาเช็ค ฝั่งขวาสุดนะครับเนี่ยแดงมาเช็คฝั่งขวาสุดนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับจะต้องขึ้นนะครับจะต้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ เช็คยากนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ได้ถอดออกนะครับ จากนั้นนะครับผมจะ <laughs> ถอดออกมาเช็คดีกว่านะครับ มันจะเช็คยากนะครับก็เลยต้องถอดนะครับ เอาให้ดูจะๆกันเลยนะครับจะได้ รถใครที่นะครับที่สตาร์ทไม่ติดนะครับก็จะได้รู้นะครับว่าวิธีการเช็คนะครับวิธีการ ดูนะครับไล่ตั้งแต่กล่อง ECU นะครับหรือว่า ECM ที่จ่ายไฟมานะครับปกติหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับน็อตเบอร์10นะครับ จากนั้นก็ดันออกมานะครับ ก็ต้องหย่อนสายพานนะครับต้องหย่อนสายพานนะครับ หรือไม่ต้องหย่อนก็ได้นะครับแต่ต้องนะครับทำให้ ถอดให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของเซ็นเซอร์ หน้าเครื่องนะครับ ก็นะครับมาดูวิธีเช็คกันเลยนะครับ ก็วางนะครับเซ็นเซอร์ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับหัวชี้โดนะครับตัวนี้ชี้โดไปหน้านะครับ ตัวกลางนะครับตัวกลางนะครับจะเป็น ลบนะครับหรือว่ากาวนะครับ เราก็จะใช้มิเตอร์ วัดนะครับ นะครับตัวกลางลบนะครับเนี่ยหรือวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำ ง่ายๆนะครับ แดงนะครับ แดงนะครับ ตัวกลางนะครับตัวกลางนะครับ ตัวกลางนะครับจะเป็นลบนะครับจะเป็นดำนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นแดงทั้งหมดนะครับ นี้วัดฝั่งขวาก่อนนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องป้อน สัญญาณจาก ECU มานะครับ จากนั้นครับก็จะวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็แดงอีก นะครับ ก็ย้ายนะครับ ส่วนดำนะครับก็เป็นเส้นกลางเป็นตัวกลางนะครับ ส่วนแดงนะครับก็จะวัดด้านซ้ายนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับ มันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นนะครับมันจะมีเสียงนะครับ เนี่ยเลขมันจะขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มันจะมี เป็นแบบนี้นะครับมันจะมีเสียงนะครับแสดงว่า เซ็นเซอร์นะครับปกตินะครับ มันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นแค่ฝั่งเดียวนะครับมันจะไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์แบบนี้ถือว่าปกตินะครับ จากนั้นนะครับก็จะใส่กลับที่เดิมนะครับ ฝนก็จะไล่แล้วครับฝนก็จะมาแล้วนะครับ ต้องทำแบบรีบๆนะครับ อันนี้ก็คือนะครับวิธีการเช็คนะครับ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าตอนนี้เสียนะครับไฟนะครับจะไม่จ่ายไป ที่หัวฉีดนะครับทำให้เครื่องไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อนะครับเรา ทำการเช็คเสร็จแล้วนะครับ แสดงว่านะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ปกตินะครับปกติไม่เสียนะครับเพราะว่าเครื่องผมมันติดนะครับผมก็เลยเช็คดูว่า เซ็นเซอร์นะครับมัน วัดค่าได้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็วัดแบบไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นยังไงนะครับ จากนั้นนะครับก็เสียบเหมือนเดิมนะครับ เสียบให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวหน้าเครื่องนะครับ สาเหตุที่เช็คนะครับเพราะว่า รถใครนะครับที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด หมายความว่า แบตเตอรี่ปกติไดสตาร์ทปกติแต่เครื่องไม่ติดนะครับไม่ใช่ว่าบิดแล้วเงียบนะครับอันนั้นก็เกี่ยวกับไดสตาร์ทกับแบตเตอรี่นะครับต้องไปเช็คดูนะครับ แต่อันนี้ก็คือสตาร์ทปกตินะครับแต่เครื่องไม่ติดนะครับก็ให้มาทำการเช็คนะครับ เพลาลูกเบี้ยวนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เช็ค ประมาณนี้นะครับส่วนใครสงสัยก็ สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ฝนก็ไล่แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ